สวัสดีค่ะ ก็ต่อในช่วงคลิปที่2นะคะ ก็จะได้หน้าตาสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไข่เค็มสูตรสมุนไพรนะคะ ก็จะมี อัญชันใบเตยตะไคร้หอมแล้วก็ขิงนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่คลิปแรกได้ทำไปก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าเจ้าตัวเล็กตกเก้าอี้ค่ะ ก็เลยต้องขอพักช่วงไปดูเจ้าตัวเล็กก่อน ก็บอกว่าไม่เจ็บใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าซนนะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เวลาเราดองนะคะ ประมาณสัก3เดือนค่ะ ก็จะทิ้งไว้ที่ร่มๆนะคะ อยู่ในบ้านทิ้งไว้ที่ร่มๆ แล้วก็เมื่อครบ3เดือนแล้ว เราก็จะนำไข่เป็ดที่เราดองไว้นะคะ ไปต้ม ต้มแล้วเราก็หั่น ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ สีสวยน่าทานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้สักครู่เจ้าตัวเล็กก็ได้ชิมไป อันนี้รสชาติเป็นยังไงเอ่ย รสชาติเป็นยังไงเอ่ย บอกว่าไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย บอกว่าอร่อยค่ะ แหมฝีมือคุณแม่ก็ต้องอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็การถนอมอาหารก็จะมีไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะคะ ก็วันนี้ที่ได้มาทำก็จะเป็นไข่เป็ดค่ะทำให้เราประหยัดในค่าใช้จ่ายในการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในบ้านได้เยอะเลยค่ะ ก็จะนำไข่ที่เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเนาะมาล้างให้สะอาด แล้วก็มาทำเป็นไข่เค็มไข่ตุ๋น จะเป็นไข่อะไรก็ได้ที่เราแบบชอบนะคะ แต่ในที่นี้ก็จะเป็นไข่เค็มค่ะ เพราะเก็บได้นานเลย เวลาเราทำเสร็จก็ประมาณ3เดือนเนาะ แล้วก็เมื่อครบกำหนดก็จะมาล้างให้สะอาด แล้วก็ไปต้มอีกทีนึงก็ไปแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็เวลาเราที่แบบอยากจะนำมาประกอบทำอาหารอย่างเช่นยำไข่เค็ม หรือว่า ทอดไข่เค็ม เอาไข่เค็มเนี่ยนะคะ ไปชุบด้วยแป้งโกกิแล้วแป้ง ข้าวโพดเลยนะคะ แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะถึงการ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ว่าขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ สองแม่ลูก <laughs> มาทำไข่เค็มกันนะคะ เอาเจ้าตัวเล็กฝากอะไรถึงเพื่อนบ้างคะ
ขอให้เพื่อนๆเป็นเด็กเก่งเด็กดีนะคะ เราเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะด้วยนะคะเราตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
ตั้งใจเรียนเหมือนหนูเนาะ หนูก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นเด็กอะไรเลย
เด็กดีเด็กเก่งเด็กฉลาดค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
ค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ไหนบ๊ายบายกันสิคะลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย